ข้าวไข่เจียวโคตรอร่อยเลยเตอร์
อร่อยขนาดไหนแบ่งมาชิม <laughs> แบ่งมาชิมสิ
แหวกมาชิมเฉย
อร่อยมากเลยแป๊บนึงทำไมตะเกียบไม่เปลี่ยนสี
แม่งแบ่ง
มาบอกเลยด่านนี้ไม่ได้ตึงอ่ะด่านนี้ไม่ได้ตึง
ไม่ได้ตึงแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไปไง
ไม่ได้ตึงใช่ไม่รู้ด้วย
เออตามนั้นฮะ
ใครมันเปิดไฟอะไรสิไม่มึงไปเด็ดหัวใครมาวะน่ะเตอร์
<laughs> เด็ดหัวผี
โกคุไปกลัวอะไรไปไม่เลย อะไรเขายืนรออะไรกันก็ไม่รู้ เบิร์น ไปเหรอ
เดี๋ยวกูทำมายากลลอยได้ดีกว่า
ตามนั้น
เดี๋ยวค่อยแบกด่านเทียน
เออแล้ววิธีอ่ะพี่รัน วิธีอะไรพวกนี้พี่รันกล่าวเลยดิเทคนิคอ่ะ
มารอมารอมารอผีมาแล้วไปจะชัวร์ๆหน่อย
อืมใช่ใช่ชวนหน่อย
โอ๊ยทำไม
ไออาร์ไม่กลัวผี
อะไรเกิดขึ้นนะ ฮะ
อาร์ไม่กลัวผี
มันอยู่ขวา
เพราะอันนี้คีย์สามดิ
เราต้องไม่เอาคุยสามอีก
ชิป
วิธีการหนีผีหนียังไงพี่
ผมขอบคุณ
โอเค แล้วมันก็ปล่อย
เวลาเรือ
ให้มันเป็นสีชมพู
แต่แป๊ด
ทางไหนนะทำไมมันคุ้นๆวะ
อีกแล้วมันเป็นสีชมพู
มันไปแล้วมันไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปกัน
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 ถ้าจำไม่ผิดอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่อะไร ตรงนี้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  แล้วก็เก็บกุญแจถ้าเราก็มาหลบ
อยู่รอก่อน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 
ห้องนี้มาหลบห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ป๊อตไป
ไปจริงหรือเปล่า
เดมาเตอร์ขอหยุดอัดเพียงเท่านี้เพราะเรทมัน210
จริง มึงก็อย่าไปยืนตรงนั้นดิอ่ะ
มาแค่ลากเข้ามา กินฟักทองไหม
มามาเร็ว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 
เอาดิใช่ไหม
มาได้เลย ไปอยู่ชั้นไหนบอกมา
ไปบี
ชิว
ไม่ได้ตึง
ชั้นหนึ่ง
สอง
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
ปุ่มหนึ่ง
สอง
รอจนกว่านาที15เราค่อยจุดสิ่งของรู้ว่ายัชชา
สอง
คือทุกๆ2 นาทีเราต้องจุดไฟ
ให้เจ็บครั้ง
ห้ามต่ำกว่า7 อัน
เพราะฉะนั้นวิ่ง
เดี๋ยวกูอยู่ล่าง
เดี๋ยวชั้นหนึ่งให้
ลงมาเลย
ตามนั้น
อ้าวกูตาย
ผีไม่ได้บักผีไม่ได้บัก
เอ้า เอ้ามันลงไปชั้นล่างได้
โอ้ ไอสัตว์รอบนี้ยาก
เดี๋ยวฉัน
มันแอบในห้องน้ำได้ปะแอบได้
พวกคุณชั้นสองคนเดียวหรือว่าอะไร
มันอยู่หน้าห้องกูมันลงมาลงบันไดไปแล้วมันไปชั้นหนึ่งแล้วมันไปชั้นหนึ่งแล้ว
โอ้โหแล้วไม่งพวกกู
ทำไหมเนี่ย
มาเตอร์คือชั้นสามเลยเร็ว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 
อยู่ชั้นหนึ่งไอ้เหี้ย
จูยังไงอะ
อยู่สาม 3 3เอ้ย
ดูไว้ดู
3ติด 3ติด3 ติด3ผีติดบั๊ก
หลบ สวย
ฮะ
3ผีติดบั๊ก
สวย
จุดเลย
ดีดีดีงาม
จุดเลยจุดได้หมดเลยจุดได้หมดเลย
กูออกไปไม่ได้มันอยู่หน้าห้องกู
สุดทางแล้ว
มา
เตอร์เก็บไว้
จุด3มาจุด3 มาจุด 3มาจุด3
เตอร์จูไว้เตอร์
เดี๋ยวหนึ่งคุมให้
ให้พี่รันให้พี่รันขึ้นไปกูเดี๋ยวกูฟอสองให้
พี่ รันรู้ใช่ไหมว่ามันติดตรงไหน
รู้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 
น่าจะชนะแล้วแหละ
โอเค ชนะแล้วชนะแล้ว
ชิล
easy easy
ติดบั๊กเฉย ติดบั๊กไอ้เหี้ย
ผีแม่งติดบั๊กเฉย
ไม่ติดบั๊กก็น่าจะจูได้
ถ้าเล่นรอบหน้าผีไม่ติดบั๊กชิบหายเอาไงดีเนี่ยถ้าเล่นรอบหน้าแล้วผีไม่ติดบั๊ก
ไม่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดึงผีไว้คนหนึ่งเพราะเราจูได้ ถ้ามันไล่เราแล้วมันจะมี
ที่เหลือปล่อยเลยใช่ไหม
cooldown ที่ไม่เราไล่เราอยู่มัน
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
จะล่อยากอยู่
เค GG GG ทุกคน
เอจีจี
เย
GG
่
GG
จีจี
แล้วกูก็ไปให้ผีฆ่า
ตาย
Genius นี่มาตกลงกันก่อนไปฝั่งไหนบ้างใครไปตรงไหน
ไอเตอร์เดี๋ยวไปกับเตอร์เดี๋ยวไปกับเตอร์ขอไปกับเตอร์
เดี๋ ยวผม
เตอร์กูอย่างหลังไงเตอร์
หลังไหนอายุ
อันอยู่เอ้ยพี่พงษ์ไปด้วย
เตอร์กูอย่างหลัง
มันจุดฝั่งนี้ก่อนมา
ไปขวาให้ไปขวาให้
โอเคขวานะ
กลางอันตรายพี่กลาง
เจอ
โอ้ชิต
อันตราย
เจอเจอกันรักทอง
โอ้โห มันเดินเอียงมา
เช็ด
อุ้ยพี่มัน
อยู่แล้วอยู่
เฟียหนีเฟียหนีหนีหนี
วิ่งเตอร์
มาเลงกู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 
จุกได้แล้วจุกได้เมื่อกี้เราหลบมันออกได้
เอ้ยกูติดกับไปเออไอ้
มาเลงกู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 
เตอร์กูติดกับแพงแล้ว
มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยน
ไม่กูติดกับแพงแล้วคน
เอ้ยเอ้ยมันเปลี่ยนมาเลงกูอยู่มาเลงกูอยู่
เดี๋ยวไปซ้ายให้เดี๋ยวไปซ้ายให้
เดี๋ยวไปกลางให้เดี๋ยวไปกลางให้
คนเอาตรงกูน่าจะตาย
ได้แล้ว
ตายที
ใจเย็น
เดี๋ยว กำลังจุดตรงกลาง
มันใกล้กูมากเลย
ไปกลาง
ๆโอ้วอเตอร์พี่เห็นละพี่เห็นเองแล้วเอง
มันไปกลางมันไปกลาง
เออ
รอดมา
ข้างๆน้องเลย
มันอยู่ลงนามันอยู่ลงนามันอยู่ลงนา
ซ้าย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 
มันอยู่ลงนามันอยู่ลงนา
เอามันอยู่นั่นโอเคหน้าสั่นหายแล้ว
ดูซ้ายอยู่ตอนนี้กูดูซ้ายอยู่
มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่ทุกคนมันไล่กูอยู่
เฮ้ยกูตกใจมาเฟีย
มันหาย มันหายมันหายมันหาย
ดูขวาให้อยู่ดูขวาให้อยู่
มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่
ตรงกลางมาเฟีย
สวย
ไม่มันอยู่ขวามันอยู่ขวามันกำลังไปกลาง
อ่ะนั่นใครอ่ะ
พี่
กำลังไปกลาง
อ่ะโฟสวัสดี
รันมาดี
มันอยู่ลงนามันอยู่ลงนา
ตรงนี้พี่คุมนะไปเลยไปเลย
เฟียตรงนี้น่าปลอดภัยนะด้านล่างตรงเนี้ย
โอเคโอเค เดี๋ยวผมจุดให้
จุดเลยจุดเลยพี่ดูให้
ลงนาไม่เห็นแล้วว่ะ
เอาเชี่ยแล้ว
ลงนาลงนามัน
ไม่มันอยู่ขวามันอยู่ขวา
ทุกคน ผีแม่งติดลงนา
สวย
เดี๋ยว
เรียบร้อย
อีกแล้วเหรอ
เยี่ยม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 
เยี่ยมยอ
<laughs>
ไอ้เตอร์
ด ยาวเลย
ดูไว้เตอร์
โอเคมันไม่ติดแล้วมันไล่กูอยู่
เอ้าเอาเหี้ย
ชิบหายแล้วโอ้โหแล้วกูโดนโอ้แล้วกูโดนฟักทองมันปาใส่ชิบหายแล้ว
เออเออ
โอ้โอ้โอเคกูจะตายกูจะตายกูจะโดนฟักทองปาตาย
แล้ว
ใช้นี่ดิเกียงฟักทองไม่ก็เชฟสามไม่ได้ชื่อพ่อนั่นแหละ
โอเคกูตาย
ชิป
มันวิ่งมาทางไหนมันวิ่งมาทางไหน
ตอนนี้ลงน้ำไม่เห็นแล้วอ่ะ จากทาง
อยู่ทางพี่อยู่ทางพี่ขวา
โอเคโอเค
พี่ไม่รอดพี่ไม่รอดพี่ไม่รอด
กูติดอะไร
แล้วไงมอเตอร์มัน
ตรงขาจมโคลนตรงลงนาใช่ไหมเตอร์กูก็เป็นเหมือนกัน เออมันเป็นทางผ่านไปลงนามันจะเป็นต้อง
ขยับไม่ได้
โค้งทางขวาจุดยังจุดยัง
ไปเว้ย
กำลังจุดกำลังจุดกำลังจุด
โอเคมันมาหากูแล้วทุกคน
ลาก่อนเตอร์ขอให้โชคดี
มาฆ่ากูเลย
ตายปะ
ไอ้โชค
อ่ะ
ขวาจุดแล้วขวาจุดแล้ว
ดี ให้จะมุกอ่อน
อะ
มาเฟียมันฆ่ากูไม่ได้
ดูแลตัวเองให้ดี อ้าว
อ๋อใช่เหรอ ทำเพลงคำมูจาก
ว่าตรงนะ คลิปเนี่ยน่าจะไม่ใช่บอกทริคละ
เท่
เออ
<laughs>
เล่นได้ดูมากกว่าดูทรงอะ
เพราะมันไม่มีทิกแล้ว
มันมีแต่บั๊ก
ไม่มันบอกบักดีกว่าไม่บอกทิกบอกบัก
คือบอกว่า
How to bug ไอ้เงี้ย
แล้วใครคนหนึ่งวิ่งเข้าตรงโคนตรงนั้นแล้วคนที่เหลือไปจุด
มึงรู้จักอันนี้เปล่าเนี่ย
ไออาร์อย่าเข้าไปอาร์เดี๋ยวมันหลุด
มึงรู้จักอันนี้ไหมเนี่ยเพื่อนมึงเนี่ย กูไปตบมาแล้วไอ้นี่มึงก็ นี่ และนี่หัวมึงด้วยนี่อยากดูเปล่า นี่เป็นไง
อืม ถ้าหรือเชื่อ
<laughs>
แบบมึงคือคาบูชาผู้แดกโลกนี้นะมึงไปแดกแดกไข่เจียวให้ได้ก่อนเนาะ ค่อยมาพูดเนาะ
ชิบหายชิบหายละ ชิบหายละเอ้ามันติด เอ้า
อะไรกูยิง
ตามนั้น
เฮ้ย
เคจี
ชนะ
เฮ้ย
จี
ไออาร์ตายแล้วมันยังติดอยู่ที่เดิมเฮ้ยมันยังติดอยู่ที่เดิม
เฮ้ยชนะแล้ว
รอดแล้วไอ้เหี้ยกว่าจะรอด ไปคาบูชาควายไว้ไว้ไว้งงเงงงเงอะไรอะไร ทำไมตัวดินน้ำมันอย่างวะ
ฉันคือคาโบชะ
ไอ้คาบูชา
แล้วก็บาบาบา
ก็อาเซ่นี่เจฮูเบคำเชเค
ร้อย ต้อง
แล้วนี่
เบคำเช
เล่นอีกรอบเพื่อบอกทิ้งนะเล่นอีกรอบ
จี
โอ้
บอกทิ้ง
ราซี่ใช่
ได้แล้ว
ถือเลย
อันนี้ก็ต้องเล่นอีกรอบเพื่อบอกทริคนะก็คืออันนี้มันเป็นคลิปที่แบบ
เยี่ย
มันเจอหรือไม่อยากให้เจอ <laughs> เอาง่ายก็คือ
ทำไมไม่
คลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปปั่นๆเอาแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบเล่นแบบมีศักดิ์ศรีหน่อยอ่ะก็คือเราสามารถ ติดตามคลิปต่อไปได้นะถ้าเกิดคลิปนี้ยอดวิวเยอะกูก็จะทำ
อย่าลืมกด report ช่องด้วยนะครับ
เดี๋ยว
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตอร์
ตลอดเลยกู